สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ในเช้าวันนี้เรามาติดตามศึกษาพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์กันต่อเนื่องนะครับในวิวรณ์บทที่แปดเมื่อวานนี้เราเห็นทูตสวรรค์เป่าแตรทั้งสามแล้วเกิดอะไรในแผ่นดินโลกบ้างมีหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ครับทูตสวรรค์องค์ที่สี่ได้เป่าแตรขึ้นเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูด้วยกันครับพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่แปดข้อสิบสอง สิบสามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อทูตสวรรค์องค์ที่สี่ เป่าแตรขึ้น หนึ่งส่วนสามของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์วันเพ็ญ และของดวงดาวทั้งหลายก็ถูกทำลายไป ทำให้หนึ่งส่วนสามของสิ่งเหล่านั้นมืดไป กลางวันก็ไม่สว่าง เสียหนึ่งส่วนสามและกลางคืนก็เช่นเดียวกัน นะครับ แตรดวงที่สี่นะครับ นำไปถึง การทำลายดวงสว่าง หนึ่งส่วนสามของดวงอาทิตย์ และของดวงจันทร์ ดวงจันทร์ในพระธรรมตอนนี้ก็ได้พูดถึง จันทร์ที่ฟูลมูนนะครับเป็นจันทร์เดือนเพ็ญ และดวงดาวทั้งหลายก็ถูกทำลายไปหนึ่งส่วนสาม และก็มืดไปเช่นเดียวกันกลางวันก็ไม่สว่างนะสว่างเพียงแค่หนึ่งส่วนสามแค่นั้นเอง ภัยพิบัตินี้นะครับ คล้ายกับภัยพิบัติในพระธรรมอพยพ บทที่สิบข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับอียิปต์ จำได้ไหมครับที่ส่งผลให้เกิดความมืดทั่วทั้งแผ่นดินอียิปต์นั้นทั้งสามวันต่อเนื่อง ภัยพิบัติจากแตรที่สี่นะครับ ไม่ได้เหมือนกับที่อียิปต์ ซะทีเดียวนะ เพราะว่า แตรที่สี่นี้ส่งผลความมืดเพียงแค่บางส่วนนะครับบางส่วนในที่นี้คือหนึ่งส่วนสามแค่นั้นเอง คือทำลายในหนึ่งส่วนสามทั้งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวทั้งหลาย เนื่องจากดวงสว่าง บนท้องฟ้านั้น เป็นลักษณะของการทรงสร้างของพระเจ้าเป็นลักษณะของพระพรของพระเจ้าที่มาถึงแผ่นดินโลกทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดวงดาวมีคุณูปการต่อ คนในแผ่นดินโลกดวงอาทิตย์ให้ความสว่างดวงจันทร์ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง นะครับดวงดาวก็ปกป้อง โลกนี้จากอุกกาบาตต่างๆดังนั้นการทำลายเป็นหนึ่งส่วนสามของทั้งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวนั้น เป็นการสูญเสีย เป็นเป็นสิ่งที่พระเจ้าพระองค์ทรงทำให้การลงโทษของพระเจ้าได้เกิดขึ้นในยุคนี้นะครับ การพิพากษาของพระเจ้าเกิดขึ้นเพราะพระพิโรธพระเจ้าการทำลายล้างกำลังจะมาถึง ในแตรส่วนที่เหลือครับ เรามาดูต่อไปครับ ในพระธรรมวิวรณ์ บทที่แปดข้อสิบสามครับ แล้วข้าพเจ้าเห็นและได้ยินนกอินทรีตัวหนึ่ง ที่บินอยู่บนท้องฟ้า ร้องเสียงดังว่าวิบัติวิบัติวิบัติ จะมีแก่คนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะเสียงแตรที่เหลืออยู่ซึ่งทูตสวรรค์ทั้งสามองค์กำลังจะเป่า พี่น้องครับ ในแตรที่สี่เนี่ย นอกจาก ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวมืดไปหนึ่งส่วนสามแล้วยอห์นก็ยังเห็นนิมิตนกอินทรีที่บินอยู่บนท้องฟ้าที่ สลัวสลัวนั่นนะครับแล้วก็ร้องว่าวิบัติวิบัติวิบัติ นกอินทรี กำลังเตือนให้รู้ว่า ภัยพิบัติ จากแตรทั้งสี่นั้นกำลังเริ่มต้นขึ้น และไม่เพียงเท่านั้น ยังมีความร้ายแรงของแตรที่เหลืออีกสามแตร จะตามมานะ โดยเน้นไปที่ไหนครับ เน้นไปที่บรรดา คนทั้งหลายครับ คนทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินโลก อืม พี่น้องครับ คนทั้งหลายคือใครครับ คือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า ที่อยู่ในแผ่นดินโลกนี้นะครับจะ ถูกภัยพิบัติต่างๆที่มีผลกระทบกับพวกเขาครับ พี่น้องครับ บรรดาคนทั้งหลายเนี่ย ยังเล็งถึงบรรดาคนที่ข่มเหข่มเหงบรรดา ธรรมิกชนด้วยนะ เพราะว่า บรรดาธรรมิกชนที่ถูกข่มเหงนั้น พระเจ้าพระองค์ทรงพิพากษาและพระองค์ทรงแก้แค้นแทนเขาถูกไหมฮะ ดังนั้น บรรดาคนทั้งหลายที่อยู่ในโลก จะเกิดความวิบัติวิบัติเพราะแตรนี่นะครับ คนเหล่านี้ติดตามวิถีของสัตว์ร้ายและคนเหล่านี้คือบรรดาคนที่ยังไม่มีตราประทับของพระเจ้า คือบรรดาคนที่มีไม่มีพระวิญญาณพระเจ้าพูดง่ายๆคือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าถูกไหมครับและเขากำลังจะเจอการพิพากษาคือภัยพิบัติที่ร้ายแรง พี่น้องครับ การพิพากษาของพระเจ้าในแตรที่สี่นี้นะครับ เราเห็นว่ามีผลกระทบ กับคนทั้งหลายในแผ่นดินโลก และแน่นอนครับ ถ้า บรรดาธรรมิกชน ที่เชื่อพระเจ้า อาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่มีนักวิทยานักวิชาการบางท่านนะครับก็เชื่อว่า เกิดเหตุการณ์เหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับก่อนจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย คนของพระเจ้าถูกรับขึ้นไปแล้ว พี่น้องครับแตรทั้งสี่เนี่ยนะครับ <coughs> เราจะเห็นว่า ในในกลุ่มของประวัติศาสตร์นิยมเขาเชื่อว่า แตรทั้งสี่เป็นเรื่องของสงคราม สงครามของบรรดาอาณาจักรโรมที่ถูกพวก เอ่อ พวกฮั่นนะครับพวกแวนดัส เข้ามารุกรานนะครับพวกแฟรงค์เข้ามารุกรานทำให้อาณาจักรโรม กำลังเข้าสู่การล่มสลาย กลุ่มประวัติศาสตร์นิยมเชื่อเชื่อแบบนี้และมองว่าภัยพิบัติต่างๆคือการล่มสลายของอาณาจักรโรม นะครับแต่ว่ากลุ่มอนาคตนิยมนักวิชาการหลายกลุ่มในปัจจุบันเองก็เชื่อแบบนั้นนะครับเชื่อว่าอนาคตข้างหน้า จะมีภัยพิบัติธรรมชาติที่รุนแรงมากขึ้น ทำให้คนในโลกล้มตายกันไป พี่น้องถามว่าเอ๊ะทำไมผมเนี่ยไม่ฟันธง นะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเหล่านี้เท่าไหร่เมื่อไหร่พี่น้องครับนักวิชาการบางคนนะผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ เขาจะมองไปที่สุริยุปราคาจันทรุปราคา หนึ่งส่วนสามหมายความว่าไงครับ จัน สุริยุปราคากินไปหนึ่งส่วนสาม จันทรุปราคากินไปหนึ่งส่วนสาม ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ กำกำลังจะเกิดอะไรฮะแตรอันที่สี่พี่น้องครับผมกำลังจะบอกว่า ตลอดประวัติศาสตร์ สองพัน ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีการตีความหมายแบบฟันธงแบบนี้นะครับ แล้วก็นักวิชาการเหล่านั้นก็ ทายไม่ถูกครับเรียกว่าหน้าแหกกันไปนะหมอไม่รับเย็บนะครับ ดังนั้นถ้าบอกว่า สุริยุปราคาจันทรุปราคา จะเกิดอะไรครับ การเป่าแตรดวงที่สี่แล้วจะเกิดหมายสำคัญอะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็ ไม่สามารถฟันธงได้นะครับเพียงแต่ขอให้รู้เถอะว่าการพิพากษาของพระเจ้าพระพิโรธของพระเจ้าจะมาถึงยังบรรดาคนที่ข่มเหงบรรดาธรรมิกชนอย่างแน่นอนครับ พี่น้องครับแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ถ้าคนของพระเจ้ายังไม่ถูกรับไปล่ะเราจะทำยังไงครับ เราจะทำยังไงสมมุติว่าเราอยู่ในช่วงเวลาของการเป่าแตรของการแกะตราด้วยเนี่ยนะ ภัยพิบัติต่างๆ คนของพระเจ้าก็ต้องถูกไปด้วยถูกไหมครับก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้ว่า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า จะเฉพาะ พูดถึงคนทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินโลกนะครับ เดี๋ยวไปลองดูอีกนิดนึงนะฮะ วิบัติเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคนทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินโลก คนทั้งหลายในที่นี้ ครับ ก็ เราจะฟันธงว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเป็นคนที่ข่มเหงคริสเตียนทั้งหมดเลย มันก็ฟันธงไม่ได้นะครับแต่กำลังจะบอกว่า ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้น จะส่งผลกระทบกับ ทั้งโลกครับ อย่างที่ผมเรียนไปว่าแล้วคนของพระเจ้าจะทำอย่างไรล่ะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นคริสเตียนจะทำอย่างไรล่ะครับขุดรูอยู่ใช่ไหม พี่น้องครับอยากจะหนุนใจอย่างนี้ว่า พระเจ้าพระองค์ส่งการพิพากษาพระองค์มา และพระองค์ไม่ได้ส่งการพิพากษานั้นมายังบรรดาธรรมิกชนหรือบรรดาคนที่มีตราประทับอยู่ที่หน้าผากตามที่ในพระธรรมวิวรณ์ก่อนนั้นนี้ที่เราศึกษาไปเนี่ย เราในฐานะที่เป็นธรรมิกชนเป็นคนของพระเจ้าเราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าครับมีชีวิตที่อธิษฐาน อธิษฐานเพื่ออะไรครับ เพื่อให้วันเวลาเหล่านั้นมันย่นเข้ามา ให้พระเจ้าพระองค์ทรงทำกิจเหล่านี้กิจแห่งการพิพากษาให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วให้การทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นกับบรรดาผู้คนนั้นให้มีระยะเวลาสั้นลง ครับ พี่น้องครับดังนั้นพระธรรมตอนนี้จึงหนุนใจพวกเราทุกคนครับถึงแม้จะกันมีการพิพากษามีพระพิโรธของพระเจ้าลงมา เราในฐานะธรรมิกชนเราต้องอธิษฐานอยู่เสมอครับ เราเป็นคนเล็กน้อยและธรรมิกชนเองบรรดาผู้เชื่อเองจะต้องขับเคลื่อนชีวิตด้วยการอธิษฐานครับ พระเจ้า พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเรา ลองจำได้ใช่ไหมครับ ตราดวงที่ห้า พระเจ้าพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของบรรดาธรรมิกชนทุกคำอธิษฐาน ดังนั้นเราก็เช่นเดียวกันครับถึงแม้คำอธิษฐานนี้ไม่ใช่เป็นการบอกพระเจ้าไม่ใช่เป็นการบีบบังคับพระเจ้าแต่เป็นการขอพระเมตตาพระเจ้า นะครับที่เราไม่รู้ว่า ผลที่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นกับบรรดาธรรมิกชนมากน้อยแค่ไหน แต่เราวิงวอนขอพระเจ้าว่าขอให้ เราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อ สามารถนำผู้คน ที่จะต้องถูกการพิพากษาเหล่านี้ให้เข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ให้มากขึ้น ดีไหมครับอาเมนไหมครับนั้นพี่น้องครับเราต้องอธิษฐานเผื่อบรรดาคนที่ยังไม่เชื่อคนที่ยังไม่มีตราประทับที่หน้าผาก หรือคนที่ยังไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์คือคนที่ยังไม่กลับใจใหม่คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า เราต้องอธิษฐานเผื่อพวกเขาครับ ให้พระวิญญาณพระเจ้าทำกิจในจิตใจของเขาให้ใจเขาเปิดออก ยอมรับชีวิตแห่งความบาปว่าเขาเป็นคนบาปสมควรแก่พระพิโรธของพระเจ้าสมควรแก่การพิพากษาและพระเยซูคริสต์เป็นทางรอดเดียวของพวกเขา พี่น้องครับดังนั้น เมื่อเราเห็นว่าเมื่อภัยธรรมชาติการพิพากษามาถึง โลกนี้แล้วนะครับ แน่นอนครับ เราก็อยู่ในโลกที่ไม่มีความสมบูรณ์ ภัยธรรมชาติหลายอย่างพี่น้องครับในปัจจุบันเนี่ย เราเห็นใช่ไหมว่า อากาศร้อนมากในปีนี้ครับ ร้อนมาก นะตั้งแต่ เกิดมานะ ก็ยังไม่เห็นพื้นที่ไหนนะครับมีอุณหภูมิ สูงเกินห้าสิบองศาแต่ปีนี้มีหลายพื้นที่นะครับ สูงไปฮะ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า องศา ห้าสิบสาม องศา โลกกำลังเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ใช่ไหมครับ การเกิดภาวะเรือนกระจกที่ทำให้แสงดวงอาทิตย์นั้น มีแสงอุลตราไวโอเลตเข้ามาทำให้โลกเกิดสภาวะความร้อนขึ้นครับ ภัยพิบัติต่างๆในธรรมชาติบางทีก็เกิดจากมนุษย์ เหมือนกันถูกไหมครับ ดังนั้นแตรอันที่หนึ่ง ถึงอันที่สี่นั้นก็พูดถึงการสูญเสียและความเลวร้ายของธรรมชาติที่ทำให้มนุษย์เกิดความทุกข์ยากลำบาก พี่น้องครับ เราในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าเราก็มีความหวังใจในพระเจ้าอยู่เสมอใช่ไหมครับเหมือนภัยพิบัติสิบประการเนี่ย พี่น้อง ทำไมในปัจจุบันมีองค์กรคริสเตียนหลายองค์กรพยายามทำ มูลนิธิเช่นมูลนิธิเกี่ยวกับคลังอาหารโยเซฟก็ดีนะครับมูลนิธิที่ทำเกี่ยวกับโกเชนก็ดีพันธกิจโกเชนโครงการโกเชนเนี่ย เพราะเขาก็เขากำลังเปรียบเทียบภัยพิบัติต่างๆ ของในวาระสุดท้ายของโลกเนี่ย ไปสอดคล้องกับภัยพิบัติของ สิบบัญญัติภัยพิบัติสิบประการของอียิปต์ครับ เพราะว่าเวลานั้นคนของพระเจ้าเป็นไงครับอยู่ในโกเชนอยู่ในที่ปลอดภัยครับ พระเจ้าก็ทรงดูแลปกป้องคนของพระองค์ และแน่นอนครับ เวลานั้นครับ วันแห่งภัยพิบัติมาถึงเนี่ย คนของพระเจ้า ก็จะต้องได้รับการปกป้องจากพระเจ้าอย่างแน่นอน พระเจ้าพระองค์ทรงย้ายเราทั้งหลายจากดินแดนแห่งความเป็นทาส ทาสของความบาปใช่ไหมครับเข้าไปสู่อาณาจักรสวรรค์หรือแผ่นดินพระสัญญาที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราตามพระสัญญาของพระองค์ว่าใครที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงอยู่ที่ไหนเราทั้งหลายก็จะอยู่ที่นั่นด้วย พี่น้องครับ พระประสงค์อันดีของพระเจ้า สำหรับบรรดาธรรมิกชนสำหรับผู้เชื่อนั้น พระเจ้า พระองค์ทรงมีแผนการที่จะดูแลปกป้องคนของพระองค์อยู่แล้วถูกไหมครับ พี่น้องเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้า ขอให้เราเชื่อมั่นใจในการดูแลการปกป้องของพระเจ้าเถอะครับ ถึงแม้การพิพากษาพระพิโรธของพระเจ้าภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นความวิบัติวิบัติวิบัติตามที่นกอินทรีหรือยอนได้เห็นเนี่ยได้ยินเสียงร้องเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นบนแผ่นดินโลกนี้ การพิพากษาที่เลวร้าย ของ เหตุการณ์ต่างๆบนโลกจะมากขึ้นมากขึ้น แต่เราขอให้เรามั่นใจเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา นะครับและก็เราเชื่อวางใจในพระวิญญาณที่พระองค์ทรงดูแลปกป้องเราทั้งหลายครับพี่น้องครับภัยพิบัติต่างๆที่พระเจ้าทรงทำให้เกิดขึ้น พี่น้อง พระเจ้าทรงมีแผนการ นั่นคือพระประสงค์ของพระองค์ มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานการทรงไถ่ของพระเจ้า พระเจ้าอาจจะให้เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้คนยิว คุกเข่าลง นะครับยอมรับและร้องเรียกหาองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ก็เป็นได้ครับ พี่น้องครับนั้น ขอให้เราอย่าสิ้นหวัง เมื่อมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในธรรมชาติมองไปที่พระองค์ เชื่อวางใจว่าพระเจ้ายังทรงครอบครองอยู่พี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหมครับพี่น้องยังวางใจพระเจ้าว่าพระองค์ทรงครอบครองและควบคุมเหตุการณ์ทุกอย่างไว้ใช่ไหมครับ ดังนั้นแหละครับขอให้เราเชื่อมั่นวางใจว่าพระองค์ทรงเตรียมสิ่งที่ดีไว้ให้เราในเบื้องหน้าแล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้เราพอแค่นี้ในวันพรุ่งนี้ครับเรามาต่อกันในแตรส่วนที่เหลือครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ